กราบสวัสดีมิตรรักแฟนไก่ชนของจารย์จั้วไก่ชนทุกท่านและก็สวัสดียังพี่สายนักลงทุนไก่ชนทั่วประเทศไทยด้วยนะครับมาพบผมเช่นเคยครับกับรายการเจาะประวัติไก่กับจารย์จั้วไก่ชนครับวันนี้ครับผมจะมาเจาะประวัติไก่คู่ของสอสนั่นฟาร์มครับที่จะพบกับทางซุ้มเพชรกำไรครับตอนนี้ครับขยับขยายกันมาอยู่ที่ หกจุดหก เอ็ม เรียบร้อยนะครับผมนะซึ่งจะเจอกันในวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคมนี้ครับคู่นี้ครับจะจัดแสดงกันอยู่ที่สนามไก่ทองอินเตอร์ครับในรายการ ดับเบิลยู ซี เอฟ ครั้งที่ สาม นั่นเองครับคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับและวันนี้ครับผมจะมาเล่านะครับประวัติของเจ้ากุมารจีนครับของซุ้มสอสนั่นฟาร์มให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับก่อนไปชมกันก็ฝากกดหัวใจกดติดตามช่องจารย์จั้วไก่ชนด้วยแล้วกันครับถ้ากดหัวใจกดติดตามแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับประวัติความเป็นมานะครับของเจ้ากุมารจีนครับเจ้ากุมารจีนไก่ตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นลูกของเจ้าเยียจูเนียร์ครับบวกคู่เกิดของยอดสนั่นครับล่าสุดที่ศึก ดับเบิลยู ซี เอฟ ครั้งที่สองครับเมื่อวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับเจอกับเจ้าหลักหายครับของเสียตีเป็นกำไรครับชิงแชมป์ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม ครับเป็นทางด้านเจ้ากุมารจีนครับที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้ในยกที่ห้านะครับเป็นไก่หน้างอนครับมีลูกโยนครับเร็วแรงถี่แข้งดีนะผมนะโหต้องบอกเลยครับว่านัดนี้อาจจะมาเป็นนัดแก้มือนะครับของทางซุ้มเป็นกำไรนะผมนะเพราะจะนำเจ้ารถกดครับมาขอท้าชิงครับแชมป์คืนนะจากทางซุ้มสอสนั่นฟาร์มครับเดี๋ยวเราต้องรอชมกันครับว่าวันที่หกกรกฎาคมนี้ครับว่าทางซุ้มเพชรกำไรครับจะสามารถคว้าแชมป์กลับไปได้หรือไม่นะครับผมนะและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนครับที่ต้องการชมคลิปเก่านะครับของเจ้ากุมารจีนครับไปดูเพื่อศึกษาก่อนทำการลงทุนกันเนี่ยสามารถมาเอาได้ในกลุ่มจารย์จั้วไก่ชนครับทางเข้าไปที่หน้าช่องเลยครับไปกดที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ครับแล้วสมัครเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับผมนะและสำหรับวันนี้ครับจารย์จั้วต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องจารย์จั้วเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีแบบนี้ในวงการไก่ชนนะผมนะสำหรับวันนี้จารย์จั้วต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ